อย่างที่บอกไปในช่วงต้นนะคะว่าวันนี้การประชุมคสช.ประจำสัปดาห์หลายคนจับตาบอกว่าจะมีการพิจารณาหรือเปล่าร่างรัฐธรรมนูญชั่วคราวที่จะมีการบังคับใช้จากนี้ไป
ค่ะ
ซึ่งหากวันนี้ค่ะที่ประชุมคสช.มีการเห็นชอบแล้วนะคะจะทำให้โรดแมปในระยะที่สองมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าจากนี้ไปค่ะเรื่องของการตั้งสภาปฏิรูปหรือว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็จะเป็นรูปเป็นร่างที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปติดตามความชัดเจนนี้จากรายงานกันค่ะ
การปฏิรูปในระยะที่หนึ่งและที่สอง วันนี้ เป็นขั้นการเตรียมการโดยคสช.เป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้ทุกฝ่ายทุกกลุ่มได้มีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น แล้วก็ให้ความรู้ถกแถลงกันนะครับแล้วก็ยังไม่มีข้อสรุปใดๆเลยนะครับระยะที่สองเมื่อมีรัฐบาลแล้วเนี่ย มีการจัดตั้งสภาปฏิรูปวิธีการก็คือการรับสมัครบุคคลทุกกลุ่มทุกฝ่าย ทั้งกลุ่มที่มีส่วนได้ส่วนเสียการเมืองคู่ขัดแย้งนักวิชาการ การศึกษาพลังงานเศรษฐกิจสังคมสมาคมต่างๆตลอดจนผู้แทนแต่ละจังหวัดนะครับซึ่งจะต้องมีครบทุกกลุ่มเราจะได้กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะครับ
ถือเป็นการยืนยันถึงแนวทางขั้นตอนของโรดแมปขั้นที่สองของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติซึ่งในระยะที่สองนี้ตามแผนโรดแมปคือการจัดตั้งองค์กรสภาปฏิรูปสภาร่างนิติบัญญัติแห่งชาติร่างรัฐธรรมนูญฉบับปกครองชั่วคราวและคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นไปตามแนวทางของคสช.ที่ต้องการให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้พร้อมๆกับการเข้าสู่วิถีทางตามระบอบประชาธิปไตยอย่างมั่นคง ในแผนบันไดขั้นที่สองเริ่มที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ที่คาดการณ์กันว่าจะมีสมาชิกประมาณสองร้อยคนที่เป็นผู้มีประสบการณ์ทางความรู้ทางกฎหมายและได้รับการยอมรับจากสังคมประกอบไปด้วยอดีตข้าราชการระดับสูงทั้งนักวิชาการด้านกฎหมายและอดีตข้าราชการยุติธรรมโดยทั้งหมดจะมีหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายเป็นหลัก ในส่วนของสภาปฏิรูปกำหนดเอาไว้ว่าจะมีประมาณสองร้อยห้าสิบคนทำหน้าที่ดูแลปัญหาที่จำเป็นต้องมีการปฏิรูปโดยแต่ละจังหวัดจะมีคณะกรรมการสรรหาจังหวัดและคัดเลือกตัวแทนมาจังหวัดละหนึ่งคนรวมเจ็ดสิบเจ็ดคนสำหรับที่เหลืออีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคนจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาขึ้นมาสิบเอ็ดชุดชุดละประมาณ ห้าถึงเจ็ด คนเพื่อคัดเลือกตัวแทนจากสิบเอ็ดกลุ่มเพื่อคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมชุดละห้าสิบคนรวมเป็นห้าร้อยห้าสิบคนก่อนคัดเลือกอีกครั้งให้เหลือสมาชิกสภาปฏิรูปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคน ขณะที่ร่างรัฐธรรมนูญชั่วคราวที่คาดการณ์กันว่าจะมีสี่สิบกว่ามาตราที่ถือว่าเป็นกฎหมายที่จะต้องบังคับใช้ทำงานทั้งประเทศหัวหน้าคสช.ยืนยันว่ากำลังอยู่ในช่วงดำเนินการตรวจแก้รายละเอียดอีกครั้งก่อนขึ้นทูลเกล้าถวายแต่โดยรวมแล้วในการจัดตั้งองค์กรสภานิติบัญญัติแห่งชาติสภาปฏิรูปและคณะรัฐมนตรีจะชัดเจนได้ในเดือนกันยายน
งานต่อไปก็คือการเตรียมการเข้าสู่ระยะที่สองเมื่อมีรัฐบาลนะครับได้แก่การปฏิรูปด้านต่างๆพลังงานการศึกษาระบบราชการกฎหมายการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจ วันนี้ได้มีการตรวจสอบร่างรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะครับแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดเรื่องการตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติการตั้งรัฐบาลและการตั้งสภาปฏิรูปซึ่งประมาณเดือนกันยายนนะครับก็จะเริ่มเข้าสู่ระยะที่สองตามโรดแมปของคสช.คือการ ทูลเกล้าถวายในเรื่องของรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะครับ แล้วก็ตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติ
อย่างไรก็ตามกระบวนการต่างๆในตอนนี้กำลังเดินเป็นไปอย่างขั้นตอนเพื่อมุ่งสู่บันไดขั้นที่สามให้ไวที่สุดนั่นก็คือการเลือกตั้งโดยคืนอำนาจให้กับประชาชนอย่างแท้จริงและมีระบอบการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์พร้อมๆกับการที่มีกฎหมายที่ทันสมัยที่ทุกฝ่ายให้การยอมรับ